สวยๆ
ไปค่ะ
Good girl. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ปุ้ยและแฟนและเจสสิก้านะคะ ปุ้ยจะออกไปดูของขวัญให้นางนะคะ แต่ เราจะ จ่ายเงินยังไงหรือซ่อนของขวัญเจสสิก้ายังไงคะเพราะว่านางไปด้วยนะคะ นี่นางไปด้วย จะแอบไปแอบซื้อของขวัญให้นางนะคะ แต่พานางไปด้วยเนาะ ตัวปุ้ยจะเป็นคนเลือกนะคะ แล้วแฟนปุ้ยก็ไปจ่ายเงินเนาะ นางรอขึ้นรถค่ะทุกคน นางรอขึ้นรถ นี่ค่ะ เดินทางไปซื้อของขวัญให้เขานะคะ พรุ่งนี้เป็นวันที่7นะคะ เป็นวันเกิดของนางค่ะ นี่เดี๋ยวปุ้ย seat belt ให้เขาก่อนนะคะ
เดินทางไปกันค่ะทุกคนนี่ ลูซี่ไม่ได้ไปด้วยนะคะ ลูซี่เฝ้าบ้านค่ะทุกคน ปิดประตูบ้านกัน อ๋อไม่ไปสักที ตอนนี้ฝนตกนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่อุปสรรคค่ะทุกคน
นี่ค่ะทุกคนเรามาที่นี่นะคะ ซื้อของขวัญให้เจสสิก้าเคมานั่นเองค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ ตรงนี้เลย ก็ไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมายนะคะ แต่มีมูลค่าทางใจเนาะ นี่ โอเคค่ะ ตอนนี้ปุ้ยก็เตรียมพร้อม มาร์ฟนะคะ มาร์ฟ
Came shopping.
นี่แค่มาช้อปปิ้งลูก เรามาทำอะไร เราไม่รู้ เป็นความลับ กับเจสสิก้านะคะ
Hey, stop, stop.
เป็นความลับนะคะทุกคน ปุ้ยเอาถุงมาใส่ด้วยเนาะ ถุง เอาถุงมาใส่ด้วย เอารถเข็นก่อน เดี๋ยวปุ้ยขอตัวสแกนก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ปุ้ยก็แยกกับเจสสิก้าแล้วนะคะทุกคน ปุ้ยแยกกับเขาแล้วนะ ปุ้ยยังไม่รู้เลยว่าจะซื้อเสื้อหรือของเล่นให้เขานะคะ แต่เสื้อนางที่นางชอบใส่อ่ะคือ เขา ได้ยานแล้วทุกคนนางใส่บ่อยมากนางชอบ ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้แต่เป็นแขนยาวค่ะทุกคนเนี่ยแบบนี้ เป็นแขนยาวนะ แล้วก็มีรูปหัวใจนางชอบมากค่ะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีไหมแต่มันมีแขนสั้นเนาะ เราจะไม่ซื้อแขนสั้นค่ะเพราะว่า เดือนหน้ามันก็จะเป็นออทัมเนาะ นะคะทุกคน มันก็จะมี ชุดสวยๆเยอะแยะ ชุดเด็กผู้ชายชุดสวยเยอะค่ะทุกคนที่นี่ นะ เดี๋ยวไปดูของเล่นกันก่อนค่ะทุกคน ปุ้ยก็อยากซื้อชุดว่ายน้ำให้เขานะ ว่าไป ชุดว่ายน้ำก็มีแต่สวยๆนะคะทุกคน เป็นของเด็กโตเนาะ เดี๋ยวปุ้ยเลือกก่อนนะคะทุกคนนะเลือกก่อนขอเลือกก่อนเดี๋ยวปุ้ยจะมาโชว์ทีหลังเนาะโอเคค่ะ ตอนนี้ปุ้ยก็ได้มาอันหนึ่งนะคะทุกคนเป็น Peppa Pig เนาะนางชอบมากเลยค่ะทุกคน Peppa Pig เนาะ แล้วก็นางชอบระบายสี Peppa Pig แต่ดูเหมือนมันไม่มีนะคะ นี่มันก็จะเป็นหนังสือเนาะ เมื่อก่อนมีค่ะแต่เดี๋ยวนี้ เหมือนไม่มีแล้ว นะ นี่เป็นพวก นี่นะคะทุกคนตอนนี้ปุ้ยก็ได้มาเจอรถนะคะนางชอบเล่นรถมากค่ะทุกคน แต่ ปุ้ยยังไม่รู้ว่าปุ้ยจะเอาแบบไหนนะ แบบเนี้ยที่มีรีโมทคอนโทรลนะคะนางชอบเล่นรถ แม่ก็ spoil ลูก อันนี้โดมค่ะทุกคน49นี่15 ดอลมีรีโมทด้วย นี่มีรีโมทด้วยค่ะ15 ดอล นี่ ปุ้ยได้ไปได้อันนี้มา นางชอบเล่น อันไหนที่ลูกชอบปุ้ยก็ซื้อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช้รีโมทเนาะ35 ดอล นะคะ35นางชอบเล่นเนี่ย อันนี้ซื้อเล่นได้แป๊บเดียว ซื้อตอน นาง คริสต์มาสนะคะ นี่ของเล่นเยอะแยะเลยค่ะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวปุ้ยไปเลือกก่อนนะ ตอนนี้ปุ้ยได้รถนะคะ15 ดอลนะคะกับ Peppa Pig เนาะ Peppa Pig ปุ้ยไปเช็คราคาก่อนนะคะทุกคนเนี่ย มันไม่มีราคาบอกอะแต่น่าจะมีราคาอยู่นะ เนี่ยที่เช็คราคานะคะทุกคนมีที่เช็คราคาด้วย อ่ะ เดี๋ยวเอานี่ไง อุ้ย กล่องแค่เนี้ย20 กว่าดอลแน่ทุกคน ผมไม่เอาอ่ะ มันไม่มีอะไร อย่างว่าอะไรมันเป็นแบรนด์เนาะ มันเป็นแบรนด์เนี่ยปุ้ยชอบอันนี้นะ เนี่ยปุ้ยชอบอันเนี้ย หรือว่าปุ้ยไม่เอาปุ้ยจะเอา ตัวนี้ดีค่ะทุกคน เนี่ย20 ดอลนะนี่เอานี้ดีกว่า เอา Peppa Pig ไม่เอาเอาอันนี้ ทุกคน โอเค ปุ้ยเลือกเอาอันนี้เนาะ นี่ คันใหญ่ดี35จบค่ะ เดี๋ยวไปดูเสื้อให้นางสักตัวค่ะทุกคน นางเป็นเด็กผู้หญิงที่ชอบรถมากนะคะทุกคน อันนี้เป็นอะไรอ่ะ นี่ทุกคนฮะ แล้วนางก็ชอบยูนิคอร์นนะ นางชอบยูนิคอร์นค่ะทุกคน นี่ อันนี้ก็รถนะคะ รถไดโนเสาร์เนาะ เดี๋ยวไปดูเสื้อให้นางสักตัวค่ะ เดี๋ยวไปดูสติ๊ก ตอนนี้เราก็จ่ายตังค์เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย นางก็ไปได้นี้มาอีกแล้วค่ะทุกคนปุ้ยก็เลยต้องพาไปจ่ายตังค์แต่ของขวัญนางอ่ะ ให้พ่อเขาไปจ่ายเนาะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้ว ไปไหน ไปไหน ปิดนั่นแหละ What you want? What you want? What you want? It's okay. ใส่ถุงแล้วไม่เป็นปัญหา นางกลัวลูกเห็น โอเค โอเค โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้โดนัทมา2ชิ้น นางอยากกินค่ะ นางอยากกินแม่ก็เลยต้องจัดให้นะคะ สปอยลูกสุดๆค่ะ นี่ถึงรถแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปช็อปเอเชียต่อนะคะ ไปช็อปเอเชียต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวพานางขึ้นรถก่อน นะ ซ่อนของขวัญนาง ปุ้ยก็ได้รถนะคะ ได้รถกับ อะไรนะที่ปล่อยลูกโป่งอะ ที่เราเล่นตอนเด็กๆอะค่ะทุกคน โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงช็อปเอเชีย เป็นช็อปเอเชียร้านเล็กนะคะทุกคน เรามาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ วันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน นี่ค่ะ ร้านนี้เลย เป็นร้านเล็กๆ แต่ของเยอะนะคะทุกคน นี่เป็นร้านนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยขอตัวสแกนก่อนนะ นี่ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในร้านแล้วนะคะ นี่เราก็ตามไปตะกร้าตัวหนึ่งนะคะ จะมาดูเส้นก๋วยเตี๋ยว มีเต้าหู้ด้วยนะทุกคน มีเกือบทุกอย่างนะคะ ที่นี่ อ่ะ เจสสิก้าจะถือไปเดินเดินลูก เดินเส้นก๋วยเตี๋ยวเรา อยากได้หน่อไม้สักอันอะ นี่คือหน่อไม้ก็เป็นกระป๋องอย่างนี้ น้ำยานาง น้ำใบเตยนะคะ ทุกคน มีทุกอย่าง หัวปง หัวปีไข่ ผลไม้กระป๋องนะคะ แห้ว แต่ไม่มีหน่อไม้ที่ปุ้ยกินน่ะทุกคน
You can say no mai, do that later.
แบบนี้ไม่อร่อย แบบนี้ก็ไม่อร่อย ไม่อร่อย ได้ทิ้งอ่ะ ซื้อไปได้ทิ้ง โอเค เจสสิก้า เส้นเล็กไม่เอา เอาเส้นใหญ่สักหน่อยนี่ เส้น เจสสิก้า สองอัน นี่ ได้สองอันก็จะมีของแช่แข็งนะคะทุกคน มีชาไข่มุกแช่แข็งด้วย มีนี่ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อก่อน ทุกคน ลูกชิ้นเนื้ออร่อย
Oh, she's got those.
เอา เจสสิก้า เจสสิก้าไปเอา มา
Is that $10?
เย้
For one bag?
ก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น ก็กินสองลูกใส่ก๋วยเตี๋ยว
Oh, okay. Okay, Mama.
มาม่า มาม่าก็จะมีมาม่าหลายอย่างนะคะทุกคน เดินผ่านกล้อง โอ้ นี่มาม่าเลยค่ะทุกคน มีทุกอย่างเกือบทุกอย่าง แต่ไม่มีท่าสยามนะ ไม่มีก๋วยเตี๋ยวแห้งท่าสยามนะคะ เจสสิก้า อ่ะลูก มีอันนี้เกาหลีก็มี เอา เกาหลีก็มีนะคะทุกคน นี่ นี่ก็จะมี เส้นก็ดูเดินทำคลิปก่อน นางกลัวปุ้ยได้ของเยอะค่ะทุกคน พอแล้วพอแล้ว นี่ก็จะเป็น ของต่างๆ แช่ยงแช่เย็นเนี่ย นี่ก็มีทุก นี่ก็เป็นที่ทำ อะไรนะ ทำไอเกี๊ยวทอดอ่ะ มีนี่ด้วย นี่ สะเดา สะเดา ซื้อสะเดาก่อน มีสะเดาค่ะทุกคน สะเดา สะเดา นางยังไม่รู้ เอาไปหยิบสะเดา ก็จะมี ของอบแห้งที่นี่นะคะ เยอะแยะ มากมาย อีตาแป๊ะขายหมา นี่ ดาริ่งพริกฉันใกล้หมดแล้ว เอาพริกแช่แข็งไหม หรือจะไปซื้ออกเล่น พริก
I search anything
ถามนางก่อน นี่ค่ะ ถุงใหญ่เลย
Yeah.
นี่ ซื้อถุงใหญ่จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะทุกคนนี่ ก็จะมีปลาซิวเนาะ ปูดอง มีแช่แข็งหมดเลยค่ะทุกคน ดู ปลาทู
Okay.
ปลา อันนั้นปลาอะไรไม่รู้อะ นี่ปลาอะไรไม่รู้นะ อันนี้ปลานวลจันทร์ ไม่เคยซื้อไปกิน ก็โอเคนะ
จริงจัง
เดี๋ยวปลาจริงจังนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นของแห้งนะคะ ของแห้ง นี่ของแห้ง น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ยี่ห้อนี้ปุ้ยไม่ซื้อ ไม่อร่อยค่ะทุกคน นี่พวก
Stop. Where's the stop?
ของพวกนี้โอเคค่ะ คลิปนี้ปุ้ยไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ตอนนี้ก็ให้พ่อบ้านจ่ายตังค์ว่าจะพอ เจสสิก้า come on เจ็ด เจ็ด
Okay.
ก็ให้พ่อบ้านจ่ายตังค์นะคะแล้วตอนนี้เราก็เสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านค่ะทุกคน เจสสิก้า say bye bye สวัสดี
Bye.
สวัสดีค่ะ
Bye ค่ะ
Good girl bye นาง happy แล้ว ได้ของเล่นก่อน <laughs> นี่นาง happy ค่ะทุกคน ระวัง